ทะเลเต็มคันรถเลย
โอ้เอาลงก่อนมันก็เหลืออยู่สองขวดนึง เฮาเราเอาลงไว้อีกอยู่บ่น้ำหรือยังบ่
ก็เปลี่ยนกับสองขวดก็ให้มันเต็มตัวจะได้เขาก็มาแล้ว
ก็เอาล่องไว้ตัว
ถามเขาดูว่าวันนั้นเขาลงขวด
เออ
มากินข้าวโลด
เออ
บัดบัดละบัดละก็ยังเว้าให้ฟัง อ่ะเป็นจังไดไปไปอันนั้นน่ะไปไปพุ่นนะ
ว่า
ไปพูดนะไปเที่ยวทะเลน่ะนะเป็นจังได
อ๋อ
อืม
ไปเที่ยวทะเล
อ่าเป็นจังได
โอ้ก็หลงทางแล้วไปเที่ยวทะเล
หลงทางบ่ อืมคนหลายบ่คนหลายบ่
บ่เคยไปเนาะ ฮะ
คนหลายบ่
เอา
คนหลายอยู่บ่หาดนั่นมันเป็นแนวใด
มันก็สิหลายก็อันจำปาดงอยู่หั่นแหล้วคนก็เด้
โอ้บ่เป็นจังได
เขาเป็นนักท่องเที่ยวมันก็สิหลายก็จำปาดงมาแล้ว
บ่โอ
เออผู้สาวก็หลาย
้คือ แม่นเออบ่
บ่มีบ้านผู้เฒ่าแต่คือจำปาดงเด้
อ้าว
เออ
แบบนั้น
อยู่จำปาดงก็มีแต่ผู้เฒ่าเด้
เฮ็ดแต่เฮ็ดแต่สวบ่อ่า
แมน
บ่มีผู้สาวเจ้าบ่ได้กินข้าวเด้อ
อยู่พู้นเฮ็ดแต่ผู้สาว
แมน
เอออ่า อ้าวอีหยังอีก
ก็เฮ็ดกันตัวสองคนนั่นแหมนายพงกับนายพันธุ์นั่นน่ะ
อ่า นายโพดกับนายพันเฮ็ดโลด
เออ
นายน้อยบ่เฮ็ดก็ได้
เออ
บ่ย่านได้ลื่นดอกติ
บ่ย้านได้ลื่นดอก อืม อ่าเมื่อคืนเมื่อเมื่อคืนนี่มาฮอดกี่ทุ่มกี่ยามบัดนี้คืนนี่
เกือบตีหนึ่งแล้วเธอจะนอนกันตีสามหมดแล้วข่อย
อ๋อ บ่เออเพื่อสิได้นอน
เออ เออ
ของขวัญปีใหม่
ไม่รู้
ไม่รู้เนาะ
ปีหน้าเจอกัน
ปีหน้าเจอกันเออ
บ่าวบ้านนาลาแล้ว
ปีหน้าเจอกัน
เมื่อกี้ก็ยกไข่
ปีหน้าเนาะ
ให้ยายย้อยนะคะ
แม่อีนั่นปีหน้าบ่
อันแม่ อัน
ยัง อันเน่
อีหยัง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 
อันเน่ ส่งคารถแน่ดิ
อีหยัง
ส่งคารถ หลายคลิปเหรอดิแม่ใหญ่พันคลิป หลายคลิปเหรอดิ
เดี๋ยวกันเลย
โดน
เดี๋ยวกันสิวันเกิด เดี๋ยวกันสิปีใหม่
เออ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 มันเกิดมันมาเลย
ยี่สิบเก้าเนี่ย
วันยี่สิบเก้า
บ่
ปีหน้าเนี่ยก็สิพ่อข่อย
อ๋อบ่
เจ้ามียังให้ข่อยไป
เออ
มีแต่รอย
มีแต่รอยยิ้ม มีแต่รอยยิ้ม
มีแต่รอยยิ้ม
โอ้ผิดหวังเลย
เอาหัวปลามาฝากกันได้เด้อ
มีการ
มาไอ้ปุ๊
มีการหัวจะค่อยสิไปจังใดก่อนนี่
ไอ้ปูมันจะไปไหนก่อน
เอ้ามันก็มีแล้วล่ะเนาะ
รถด่วนอยู่ใส่
รถ
รถอยู่ไหน
ก่อน
ด่วน
บอเจ้าเนี่ยข่อยอยากได้กับเจ้าหลายคลิปแล้ว เทิงเทิงเฮ็ดคลิปให้
เอา
เทิงเทิงตั้งซื้อคลิปให้ แล้วเป็นหยังข่อยคือบอ ฮะ
อย่าสิ
แล้วบ่มีอีหยังให้ข่อยแล้วมาปีใหม่เนี่ย
โอ้ยบอก
เออ
เอาพ่อไหนสุขภาพแข็งแรงเด้อสิเด้อ
เนี่ย
ยอดไลค์ยอดวิวเอาแน่เดียว
อวยพร เขาอยากได้ของมาแล้วอวยพร
ยอดไลค์ยอดวิว
ปังปังเด้
ยอดไลค์ยอดวิวปังๆสิ
อ ยอดไลค์ยอดวิวให้ ให้
ย่างหน่อยๆน้ำมันรถจะสี่ห้าร้อยเนี่ยแหม
อ่ะ
<laughs> เดี๋ยว
บ่บาปละ
กับเจ้าก็บอกเดี๋ยว เอฟ ซี โอนให้เขาว่า
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเรา
มีผู้ใหญ่ใจดีโอนให้ค่าน้ำมันเหรอวะ
ผู้ใหญ่ใจดีโอนให้เดี๋ยวก็จะไลค์บอก โอนพร้อมไปทางไลค์เด้อ
<laughs>
ว่าพ่อมาทางคลิปยอด
บ่าวปนาก็จะกลับแล้วนะคะ
บอกเรื่องที่
คอยสิบอกเจ้าไว้อย่างหนึ่งเด้อ
ว่า
<laughs>
ปีใหม่นี่ห้ามขอพร
เจออย่าเจอแต่
อย่าขอพรว่าขอให้เจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเจ้าสิบ่พ่อข่อยเลย
<laughs>
เจ้าเข้าใจบ่
เออตัวสิไปเลยแม่นบ่
เอา
ไม่ใช
ถ้าเจ้าขอ่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเจ้าข่อยว่าแม่นคนดี
<laughs> ไม่
ก็สิบ่ได้พ่อเจ้าแล้วบัดห้ามขอเด็ดขาดนะ
บ่
เออ
ก็สิบ่
ถ้าเจ้าอยากพ่อข่อยเจ้าห้ามขอพรคำนี้
อ่า
เออ
ขอแค่สุขภาพแข็งแรงกับพอ
เออ
แต่จะขอว่าขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
เออกะสิบ่เว้า
เออเจ้าสิบ่มีเขาเจอคอย
เขาจะไม่ได้เจอกัน <laughs> ไม่ได้เจอกัน
พอซุมือนี่คอยกับบ่มีผู้ใดครบแล้ว
<laughs>
คอยบ่ดี
บ่
ค่อยก็อยู่คนเดียวสิ
อ่าเดินทางปลอดภัยเด้อ
บอยหาร้อยคนนี่นะ
ย่า
บ่ได้หาร้อยบ่เมื่อเลยนี่
ที่จริง ที่จริงนะเราขี่รถออกไปแล้วนะคอยโทรนำ
คอยขี่รถออกไปเลยนี่
บ่
เออเจ้าบ่ได้เนี่ยเนี่ยเจ้ากับนี่
<laughs> คอยโทรนำ
บ่ได้คลิป
ถ่ายคลิป คลิปนี้ได้เท่าไหร่เจ้าจ่ายข่อยเท่านั้นเอาบ่
อ่ะ โอ้ย ยังบ่ได้แล้วค่อย
คลิปนี้เท่าไหร่เจ้าจ่ายข่อยเท่านั้นเอาบ่
ยังบ่จักเลยว่าได้จักบาท
ข่อยฮู้จักเด้เปิดเบิ่งได้เด้
สามสิบบาท
อ่า
สามสิบบาท
คลิปนี้จะจักบาทเจ้าจ่ายข่อย
ประมาณเท่าไหร่กุ
เอา
เดี๋ยวข่อยสิไปแช่ให้พร้อมเดี๋ยวเอาได้จักหมื่นวิวนี่ก็สิได้จักหาหกร้อยอยู่นี่
พันพันพันละสามสิบเนาะ
บ่
เออ
ถ้าหมื่นก็ได้สามร้อยเลยวะ
เอ้ยบอยโคคาโฆษณาโฆษณาหน่อยสี่ห้าร้อยพอแล้ว
พันหนึ่ง บุ
แม่นบ่
เออคลิปนี้ได้เท่าไหร่เจ้าจ่ายข่อยบ่
ย ย่า
อ่ะก็เดี๋ยวก่อน
ย่าแต่
บอกมันที่ฟังที่ฟัง
ไอ้เซ็ต เจ้าฮู้บอกว่าเล่าทิมสองแสบมาถ่ายเจ้าโดยเฉพาะเจ้าเบิ่งพูนน่ะงงงางงงางกันอยู่ฮะ
ใครโยถิ่มหมามาหาคนบ่ถิ่มคนไปหาหมา
<laughs>
เฮ็ดกันกันแล้วให้มันงงกันจักหน่อย
พูนน่ะ สิพ่อแปดแล้วบ่ว่าซั่น
สรุปจะได้บ่นี่นะ
บ่ได้
เมื่อ
เอาเว้าบาปกันเนาะ
อย่าลืมนะหามขอพรนะ
เออ
เออ
ห้ามเจอสิ่งดีๆติ
เออบอกว่าขอพรให้เจอสิ่งดีๆในปีใหม่กันมาว่าเลยบ่พ่อข่อยได้เจ้า
อืม <laughs>
กะสิบ่เว้ากะสิบ่เว้า
เออขอแค่สุขภาพแข็งแรงยอด
เออ
อ่า
วิวปังๆแค่นั้นพอ
อืม
อ่าเออ
เงินไหลมาเทมา
เออ เออเงินไหลมาเทมาย่าสิขอจะขาดขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตน่ะนะเออ
อ่า แล้วกันยังสิเฮ็ดคลิปแล้วก็ก็สิให้ปูไปแล้วก็ก็ฝากหมอปลามาให้กันเด้อ
กันหัวหมอปลายังมาแล้วอยู่หัวปลา
เพราะสระนั้นปลามันเยอะมาก
ของขวัญวันเกิดของขวัญปีใหม่กับว่าให้
เจ้าก็เจ้าก็เอาหัวปลา
ปลามันเยอะมาก
เจ้าอยู่กับข่อยนี่เจ้าหูจันกับข่อยนี่มาสี่ปีสี่ห้าปีเลย
ซิวตัว
เออแล้วจังใด
เออ
แล้วจังใด
แบบวันเกิดมานี่เจ้าสิบ่ขึ้นสิให้ข่อยอีกเลยบ่ ฮะ
สิเอาอีหลีบ่
โอ้ยเอาแล้ว
โอ้โหโอ้กูเอาแต่เนาะ
ตู้หยอดตู้เย็นอะไรยัง
เอายกขึ้นนะแม่ยกเอา
อ่ะไปไปเอาเลยของเพื่อน
เครื่อง
แล้วล่ะ
พัน
เครื่องไอ
ของเพื่อนพัน
เครื่องเครื่องทำบุญ
เพื่อนพัน
เครื่องทำน้ำอุ่นลุงพันธุ์
บ่มีแล้วอยู่แต่กกอกอยู่กกอกกันบ่ได้หยัง
ของเจ้าไหมของเจ้า ไปกกอกแล้ว
ก็ได้เสือก็จับสลากมื้อนั้นนะ
เจ้าก็
พอได้ยินข่าวว่าเจ้ามีเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ย เจ้าจะได้แต่ปีที่แล้วเจ้าท่านได้ติดอยู่
ถอย ถอยรถไปเอาเลย
นั่นแล้ว
อยู่กกอก บ่ได้อยู่นี่
อายุกกอก
กันจับเมื่อกี้นี่กันกันได้การน้ำร้อนนะปู่เนาะ
โอ้อันนี้กับการทำมอนด้วยกันเปรี้ยว
อืม
เอายกเครื่องซักผ้าใส่รถไปละ
ของแอดมินน้อยไปแล้วได้เขาผู้โชคดีเพื่อนพัน
ลุงพันธุ์ไปไหนนัว
เด้เราหลักเราเราก็รี่อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะ
เพื่อนพันน่ะ
ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์ ขายตอนนะเอาหนึ่งสองพันเนี่ยเอา
อาจ้าวะ จ้าได้เนี่ยจ้า
ใจสนเลยเนี่ยเอา
ยกขึ้นรถเลย
จ้า
เอาป่ะดิ สิเมื่อบ้านเราเด้นี่
หัวเราะฮือๆเลย
ขายป่ะดิ สิขายป่ะดิ
เอาละเอาละ
เอาละดิ
เพื่อนพันเอาละเอาละ เอาละเสียไปให้บ่หำหน่อยแล้ว
ยกขึ้นแล้วก็แล้วติ
ยกคืนแล้วกันแล้วเด้นี่
เอาตัวเครื่องใหญ่ๆหั่นนะเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ค่ะ
เคยยังไงของใครวะ
เออเครื่องง่ายนะของป้าน่ะเด้
โอ้ของป้าป่ะ
แม่น
<laughs> หน่วยสนับสนุนขนาดได้ดิ
จ้า
เจ้ารับผิดชอบซอยเขาวะ
นั่นแหละแท้
เหลือแต่
แล้วแต่
ก็เป็นว่าอย่างเงี้ยไปแล้ว
อ่าเดินทางปลอดภัยี
โอเค โชคด
อ่าจ้าปีหน้าเจอกันบอก